สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ชงเองกินเองพี่น้องนักเลงพอ เสี่ยทูลเพิ่มพูนทรัพย์ กับ kobelco SK 140 LC รุ่น 11 แกะป้ายแดงมา 6,500 ชั่วโมงครับ โอ้ ยังเปรี้ยอยู่นะ เบียดเบียด 4 ปีแล้วครับนะ ยังหล่อเหลาเอาการอยู่ 4JJ ครับ 4JJ K5V Napco ตัวเดิน Napco 14 ตัน 200 กิโลกรัม โอ้งาน 10 กว่าเที่ยวเลย ชงเองกินเองเลยนะครับ ขับเองแล้วก็ลงมาขับรถดำต่อนะครับ ก็เที่ยวละ 300 ก็ได้เลยครับนะ กินเองเลย K5V ครับ LC ไบแท็ก 70 roller 7 carrier 2 0.60 ลูกบาศก์เมตร ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ขับครับนะ มีแต่พนักงานขับ แต่วันนี้น่าจะพนักงานน่าจะช่วงหน้าฝนครับ ไม่อยู่ ก็จัดการเองเลย 4 มิลครับพี่น้องดูแลโดยอาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เฟรมก็เป็นตัว X เสริมด้วยเหล็ก 2 แฉกกันล้อนำอ้าเมื่อถูกใช้ไปนานๆ 89 พลังม้าครับสำหรับ 4JJ K1X KSK-02 เป็น Isuzu นะครับ 4 สูบ common rail รีดม้าได้ 85 ตัวครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที แต่งเลดรอบคันเหมือนกันครับนะ ติดไฟหลังซะด้วยนะไฟส่องแล้วก็ไฟท้ายก็มีบั้นท้ายใหญ่ๆครับรุ่น 11 นะ 140 LC รุ่น 11 32 สาขาทั่วประเทศครับ โอ้ เจอดินดานเนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เสี่ยทูลเพิ่มพูนทรัพย์ขับเองนักเลงพอ ชงเองกินเองครับ แต่รถนั้น 6,500 ชั่วโมงก็โอ้ ก็รถใหม่ครับไม่มีปัญหา เก๋งนิรภัย แอร์เย็นนะครับ เครื่องเสียงเพราะที่วางแก้วปรับเบาะนุ่มครับ นอนสบาย นอนในรถก็ได้ อ๋อ โอ้ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก3แฉกครับ ตัวนี้ค่าตัวก็3นิดๆนะครับ ผ่อนได้ดาวได้32 สาขาอยู่บุรีรัมย์ก็อยู่สุรินทร์พี่น้องนะ Kobelco หรือว่าอาริยะนี่ถือว่า เป็นศูนย์รถขุดที่เยอะที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับนะ แกใช้เวลาตัก3 นาที ครึ่งครับนะ แล้วก็ลงมา โอเคดับเครื่องเลย โอ้มาเกือบไม่ได้คลิปพี่น้อง ได้คลิปประมาณ5 นาที โอ้ ไอเสียกโอ้หวัดดี ขายเที่ยวเท่าไหร่เนี่ยดินเนี่ย
ฮะ
เที่ยวเท่าไหร่ดิน
ตามระยะทาง
อ๋อเที่ยวละพันนะป่ะ
อันนี้ไป
ถ้าไปกรุงเทพล่ะ
ก็ประมาณ45,000
เที่ยว กรุงเทพ45,000นะ
ครับผม
ถ้าไปแถวรัสเซียล่ะ
ไปเอาลูกปืนก็ว่า
เอาโอ้ยชงเองกินเองเลยได้จักเที่ยวมือนี่
นี่
เอานั่นเด้
เบิดแล้วอันนั้นให้ไปเกต
โอ้ไอจอดอ๋อ
ครับ
โอ้มาบ่ทันได้สิย้ายไป เมื่อไรล่ะนนสว่าง
รอ ดินฟ้าอากาศดูกรมอุตุก่อน
อ๋อ ดู กรมอุตุดูข้างบนเนี่ยจะตกแล้วอ้าวจัดไปขายบ่คันนี้ขายบ่เนี่ย
ขาย
นี่
ไปใส่
<laughs> เอา ว่ากันไปครับนะ เสี่ยทูลเพิ่มพูนทรัพย์สั่งได้ทั่วทุกมุมโลกเลย ไปกรุงเทพนี่45,000พี่น้องตัวนี้น่าจะ 84นะเอ๊ะอ้าว 74ไปแล้วครับ โอ้ดำสวยอยู่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับพี่น้องเนี่ย วันนี้เขาหยุดแล้วเนี่ย เที่ยงพอดี ได้10 กว่าเที่ยวครับนี่ ก็10 กว่าเที่ยวก็เที่ยวละ อาจจะ300ก็ได้ 3,000 กว่าบาทครับนะ ก็ช่วงนี้งาน จะน้อยหน้าฝนนะครับงั้นทำ รถขุดทำงานช่วง ธันวาถึง พฤษภาก็ ทำ1 เดือนส่งได้2 เดือนหรือ3 เดือนก็ได้ครับนะนั้นต้อง เตรียมตัวให้ดีนะครับหน้าแล้งเราก็เก็บไว้นะครับขยายบ่อ ดินก็ไม่เยอะครับเหลือประมาณสัก น่าจะ100 เที่ยวได้อยู่ครับนะ จบด้วย Kobelco SK 140 LC รุ่น 11นะตัวท็อปนะพี่น้องตัวท็อปเลย เครื่องยนต์ Isuzu นะครับอะไรหาง่าย ปั๊มก็คาวาซากิ K 5V ครับนะ ถ้าเป็น 200 ก็ K7 แบรนด์ญี่ปุ่นครับนะ ประกอบที่ตำบลตะสิทธิ์ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ นะ ก็มีคันใหญ่คันเล็ก จะมี 35 ก็มีครับนะ 35 75 แล้วก็ 140 แล้วก็ 200 200 SM หรือ 490 ใหญ่ๆ ก็มีครับนะ ก็เป็นรถที่ถือว่าได้รับความนิยมอย่างตลอดกาลนะครับ ตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบันครับ อ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ